ทำอะไรเนี่ย
มั่วมั่ว
อ๋อมั่วอีกแล้ว <laughs>
เรื่องมั่วไว้ใจผม
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมโฮชิตเบลอครับอันนี้มา อูเถื่อนครับ
จัดสปริงปั๊มหน่อย
<laughs> อู อูช่างยักษ์อูเถื่อน นี่ <laughs> มา จัด จัดอะไรเนี่ยจัด
สปริงปั๊ม
สปริงปั๊ม
สูตรพีโบก
สุดพี่บอกโอ้สปริงปั๊มครับสปริง นี่ครับเป็น TFR ครับเครื่อง ซี จี เอ TFR อยากจวดครับเป็นสปริงปั๊ม ยกรอบครับ
ตามสูตรพีโบก
ตามสูตรครับ สูตรพีบอกครับ อะไรอยากจวดครับ ทักเข้ามาได้ครับช่างยักษ์ครับเบอร์โทรได้ครับฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสี่ห้าแปด
อะไรนะ
ห้าสี่ห้าแปด
ห้าสี่ห้าแปดครับถ้าท่านใด สนใจอยากจวดอยากเปิดรอบอยากซ่อมครับ จัดมาได้ครับ ช่างยักษ์จัดให้ นี่ครับ เปิดกันสดๆเลยครับ <laughs> ทำเซียนมันเรียนมาครับ ช่างช่างปั๊มเขาไม่ทำกันนะครับช่างปั๊มต้องให้ถอดปั๊มไปอย่างเดียวครับ อันนี้เปิดคารถเลยครับ ไม่ยากครับ <laughs> นี่ นี่ครับกลไกข้างใน เปิดคารถเลย ช่าง นี่ครับ สมัยแต่ก่อนครับเป็นลูกน้องผมครับทุกวันนี้เขาเป็นลูกพี่ผมแล้ว <laughs> เอาชมังกับผมอีกเนี่ย
ซิ่งของซิ่ง
<laughs> ไหนสเต็ปจวดเนี่ย นี่ครับ
สูตรพีโบก
สุพีบอครับสปริง มีสปริงมีแกนเร่งมีอะไรเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
ดูความโตมัน
อ๋ออันไหนอันไหนเดิม
อืมอันเดิม
เนี่ยเดิม
อันใหม่ความโต
อ๋อ แล้วแกนเท่ากันไหม
เกณฑ์น่า ยาวกว่านิดนึง
นี่ แกนไหนยาวกว่า
อัน
อืมอ๋อ เท่ากันนิดนึงสปริงก็ใหญ่กว่า นะ
ครับรอง
นะ เก็บอันเดิมไว้ด้วยนะ
เขาทำไม
เอ้ เดิมต้องเก็บไว้แหละ
โอเคครับ
TFR มีหลายคัน เดี๋ยวซื้อมาอีกคันอีกไม่ใช่หรอกไอ้รุ่นใหม่ๆดีมงดีไม่ออนงออนิวนี่ครับต้องใช้รุ่นพี่ครับ <laughs> ไอ้รุ่นน้องไม่ใช้แล้วต้องใช้รุ่นพี่ TFR นี่แหละ เดี๋ยวถ้าไล่ ไล่ปั๊มโซล่าผ่านก็จะไล่เฟืองเกียร์ห้ากับบายสีเดยหมูครับ เฟืองเกียร์ห้าใส่เกียร์อะไรนะเฟืองอะไรนะ
เฟืองเกียร์ห้าเป็นเฟืองรถรอบ
รอบ
แล้วก็เฟืองท้าย
ไหล สุดท้ายเท่าไหร่
สติดใช้งานน่าจะ สามจุดเก้า
สามจุดเก้า
เดิมๆมันน่าจะสี่
นี่
สี่หนึ่งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยว
สี่หนึ่งหรือสี่สามนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเราจะทำปั๊มก่อนครับ นี่ครับ ทำปั๊มก่อนถ้าทำปั๊มผ่านปุ๊บเร่งอะไรดีอัตราทงอัตราเร่งอะไรมาประหยัดน้ำมันก็เดี๋ยวจะ จะแรงจะเหลือก็จะจะจะเปลี่ยนเฟืองเกียร์ห้าแล้วก็ เฟืองท้ายครับ ถ้ารอบถ้ารอบถ้ารอบคันเร่งอะไรมันได้ เดี๋ยวเรามาทดลองไอ้ ทำ ปั๊มโซล่าก่อนครับ นี่ครับ ช่าง ช่างปั๊มหัวฉีดเขาไม่ไม่ถอดอย่างเงี้ยนะครับไม่ถอดคารถเงี้ยเขาต้อง ยกลูกไปให้เขาครับอันนี้เรา ช่างบ้านนอกครับ
สุพีโบ
<laughs> ครับถอดคารถนะครับ นี่ครับทำการรื้อ รื้ออะไรเยอะเท่เนี่ยโอ้ อ้าวฝนตกอีก
มันไม่กินกะถอดให้หมด เดี๋ยวไป ลองตัดต่อคลิปมัน
นี่ครับฝาปั๊มครับเนี่ย เออถอดมาข้างบนเลยเนี่ยฝาปั๊ม เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางฝาปั๊มนะครับ อันนี้มันเริ่มจะแข็งๆแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย ยางฝาปั๊ม อยากว่าจะซื้อ อะไร